สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับทุกคนวันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งนะครับแล้วก็พาไปชมอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ที่ต้องบอกว่าเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่อยากให้เพื่อนๆได้มาท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเส้นทางจาก พิษณุโลกนะครับ มุ่งหน้าสู่อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสามารถมุ่งหน้าจากพิษณุโลกนะครับ หรือว่ามุ่งหน้าจากตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้นะครับ หรือว่ามุ่งหน้าจากจังหวัดเลยก็ได้นะครับ จะมารวมกันที่ตรงนี้ครับ เส้นทางจุดนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับโด่งพาพี่หมีไปอัปเกรดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้พี่หมีมีเต็นท์ติดอยู่บนรถแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้พาเพื่อนไปแคมปิ้งนะครับ กับเวอร์ชั่นใหม่ของพี่หมีดำนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โด่งจะพาเพื่อนๆไปชมเส้นนี้กันครับ ไปครับเพื่อนๆ
วันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆทุกคนชมอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ก็คือเส้นทางจากแยกบ้านแยงนะครับ มุ่งหน้าขึ้นไปที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ โดยแยกบ้านแยงนะครับ อยู่ในถนนหมายเลข สิบสอง ตรงนี้นะครับ ตามแผนที่นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมาจากฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แต่ถ้าเดินทางจากฝั่งขวามือนะครับ ตามหมายเลข สิบสอง ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือแยกบ้านแยงนะครับ จากจุดตรงนี้นะครับ เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะวิ่ง สองศูนย์หนึ่งสาม ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราตาม สองศูนย์หนึ่งสาม ไป เราจะมาเลี้ยวขวานะครับ เพื่อออกถนนเส้นเลี่ยงเมืองนะครับ โดยที่เราจะไม่ตรงไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยนะครับเราจะเลี้ยวขวา สองศูนย์หนึ่งสาม ตรงนี้นะครับ และเราจะมาเลี้ยวขวาอีกทีนะครับ จาก สองศูนย์หนึ่งสาม เปลี่ยนเป็นหมายเลข สองสามสามหนึ่ง นะครับ และเราจะตาม สองสามสามหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปลายทางวันนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ ไปครับ ชมเส้นทางนี้กันครับ
และตรงนี้นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสาม
แยกบ้านแยงจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คือลักษณะของแยกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราเลี้ยวเข้ามานะครับ จะเห็นป้ายนะครับแต่เขาจะเขียนเลยว่าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า แล้วก็ภูทับเบิกนะครับ นั่นแปลว่าเพื่อนๆที่มาเที่ยวณจุดนี้นะครับ ที่เพื่อนๆมีคำถามหลายๆหลายๆครั้งกับผมนะครับ ว่าการจะขึ้นภูทับเบิกนะครับ ผ่านภูหินร่องกล้านะครับ ก็คือเริ่มจากจุดไหนก็คือเริ่มจากจุดนี้นะครับ ก็คือแยกบ้านแยงนะครับ เพื่อนๆก็จะขึ้นไปเที่ยวภูทับเบิกโดยผ่านเส้นทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ หลังจากเลี้ยวเข้ามานะครับ พอเราเปลี่ยนนะครับจากถนนสี่เลนเมื่อสักครู่นะครับเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นถนนสองเลนแบบวิ่งสวนกันอย่างนี้นะครับ ในเส้นทางนี้เนี่ยมีเขตชุมชนหลายจุดนะครับแล้วก็มีการสัญจรของรถเนี่ย ที่วิ่งจากอำเภอนครไทยนะครับขึ้นมาที่แยกตรงนี้นะครับเยอะมากนะครับ เพื่อนๆที่ขับมาในเส้นทางนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังขึ้นด้วยนะครับ เราจะเห็นป้ายเมื่อสักครู่นะครับซึ่งเส้นทางนี้ก็จะไปท่องเที่ยวได้หลายจุดนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับแล้ว แล้วก็ไปภูทับเบิกก็ได้นะครับไปที่อำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรือจังหวัดเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้นะครับที่จะขึ้นสู่ภูหินร่องกล้าเนี่ยก็จะมาได้จากทั้งทางเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็มาจากพิษณุโลกได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่มาจากทางจังหวัดเลยนะครับก็จะมาบรรจบกันเดี๋ยวบรรจบกันตรงแยกตรงไหนนะครับผมจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้ามาจากจังหวัดเลยก็จะมาเจอกันที่แยกตรงนี้นะครับสุดท้ายก็จะมารวมกันนะครับแล้วก็ขึ้นสู่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในเส้นทางเดียวกันนะครับ จากตรงนี้นะครับเราจะเลี้ยวขวาที่แยกตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
สองศูนย์หนึ่งสาม
จะมีป้ายบอกนะครับ พอเราเลี้ยวขวามานะครับเราจะเห็นนะครับว่า จะมีป้ายอีกนะครับอยู่ที่ซ้ายมือก็คือเขาจะเขียนว่าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าสามสิบกิโลนะครับภูลมโลแล้วก็ภูทับเบิกนะครับก็แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ พอเราเลี้ยวเข้ามาสักพักนะครับประมาณ กิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าเราสังเกตจากผิวถนนนะครับผิวถนนทุกอย่างโอเคนะครับ ถึงอาจจะมีไม่เรียบบางช่วงนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับอันตรายนะครับไม่ถึงกับพังนะครับไม่ถึงกับมีหลุมนะครับเพื่อนๆ เส้นทางก็มีหลายทางปกตินะครับขับได้สบายมากเลยครับเส้นทางนี้ และแยกข้างหน้านี้นะครับก็คือที่เราต้องเลี้ยวขวาอีกครั้งนะครับที่ผมบอกนะครับถ้ามาจากจังหวัดเลยนะครับ เขาก็จะมาเจอเราที่แยกตรงนี้นะครับ เขาถ้ามาจากจังหวัดเลยเขาจะเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ว่าเรา มาจากทางพิษณุโลกเราก็เลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกร่องกล้าเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามสามหนึ่ง
นี่นะครับเราเปลี่ยนไปเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับตามหมายเลขสองสามสามหนึ่งนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามสามหนึ่งอีก
พอเราเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็จะเห็นป้ายเลยครับว่ายินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแสดงว่าเพื่อนๆมาถูกทางแล้วครับ
ยี่สิบสามกิโลเมตร
ตอนนี้นะครับถ้าขึ้นทางนี้ภูทับเบิกก็ห้าสิบกิโลนะครับภูลมโลสามสิบเจ็ดกิโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเพียงแค่ยี่สิบห้ากิโลเท่านั้นนะครับช่วงแรกที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับเส้นทางที่ต้อนรับเราก็คือเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวเลยนะครับแต่ว่าเฟสนี้นะครับดูจาก ประเมินด้วยสายตานะครับก็คือเส้นทางช่วงนี้ คดเคี้ยวแต่ยังไม่สูงชันนะครับก็คือเป็นทางคดเคี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงแยกตรงนี้นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายมีจะมีป้ายชัดเจนนะครับ ว่าอุทยานภูหินร่องกล้าเลยนะครับ เนี่ยครับ พอเลี้ยวเข้ามาก็จะเจอเลยครับ ยอดภูทับเบิกอีก สี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ แล้วก็อุทยานภูหินร่องกล้าอีกแค่ ยี่สิบ กิโลนะครับเพื่อน แต่หลังจากเลี้ยวเข้ามานะครับ เส้นทางก็จะแคบกว่าเมื่อสักครู่สักนิดสักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แคบมากนะครับ ตอนนี้ น่าจะเป็นฤดูท่องเที่ยวเขาก็พยายามเนี่ยครับ มาตัดหญ้านะครับ แล้วก็เปิดไหล่ทางให้เรามองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ผม record ให้เพื่อนๆนะครับ วันเสาร์ที่สี่นะครับ ธันวาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ และจุดนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ว่าเราต้องเลี้ยวซ้ายอีกครั้งนะครับ อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ เนี่ยครับ เราจะตามสองสามสามหนึ่งนะครับ ตอนนี้พอเข้ามาถึงจุดนี้นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องลงตรวจ ตัวใบวัคซีนก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับ หลังจากที่เราชำระค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ผ่านด่านขึ้นมาเนี่ย โหสิ่งที่เห็นคือเส้นทางแคบลงนะครับ แล้วก็ไหล่ทางหายไปนะครับ เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ก็ต้องโชว์ ตัวใบ certificate นะครับ ของการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครไม่มีใบฉีดวัคซีนก็สามารถโชว์ผลตรวจได้นะครับ หรือบางคนเมื่อสักครู่ผมก็เห็น มีบางคนก็มีชุดตรวจ เอ ที เค แล้วก็ตรวจโชว์กันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะอะลุ่มอล่วยกันนะครับ แต่ว่ามาตรการดีมากนะครับ ขอชมเชยพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนที่จุดตรวจเมื่อสักครู่นะครับ ทุกคนมารยาทดีแล้วก็ทำงานได้ดีมากเลยครับ ขอชมเชยนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงนะครับ อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยการมาท่องเที่ยวที่เนี่ยผมชอบเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้มาเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ นอกจากเพื่อนๆจะได้เที่ยวในอุทยานนะครับ ได้ชมธรรมชาติแล้วนะครับ ก็ยังได้ในเส้นทางนี้นะครับ ก็ยังมีภูลมโลนะครับ ที่ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเที่ยวชมก็คือเป็น เขาเรียกว่า ดอกซากุระเมืองไทยนะครับ ก็คือต้นพญาเสือโคร่งนั่นเองครับ ทุกๆปลายเดือนธันวานะครับ ถึงต้นเดือนมกราเนี่ย ต้นพญาเสือโคร่งเขาก็จะ ออกดอกเป็นสีชมพูนะครับ เพราะฉะนั้นภูเขาเนี่ยก็จะสวยงามเป็นสีชมพูเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นจุดท่องเที่ยวหนึ่งในจุดท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ นอกจากเพื่อนๆจะเที่ยวที่อุทยานภูหินร่องกล้าได้แล้วนะครับ ก็ยังขับเลยไปเที่ยวที่ ภูทับเบิกได้อีกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเส้นทางตรงนี้นะครับ ของ ทางขึ้นในอุทยานฝั่งนี้เนี่ย เป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาแบบแบบนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามีต้นไม้ด้านข้างนะครับ เพื่อบดบังความสูงชันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่ากลัวก็จะไม่เหมือนทางขึ้นฝั่งนู้นนะครับ ถ้าขึ้นภูทับเบิกฝั่งนู้นเนี่ยจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นหน้าผาที่เป็นเหวค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขึ้นฝั่งเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นต้นไม้ไงครับบดบังนะครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆขับรถได้ชิลขึ้นนะครับ และในเส้นทางนี้นะครับ ตรงนี้ถือว่าสูงชันไหมถือว่าสูงชันครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับฝั่งนู้นเนี่ย ทางฝั่งนี้ขับสบายกว่าเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นรถเล็กนะครับ พวก eco car city car นะครับ ก็สามารถขึ้นฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มือใหม่เนี่ย ถ้าขึ้นฝั่งนี้ก็จะง่ายกว่าขึ้นฝั่งนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางเนี้ยจะเป็นเส้นทางที่ถ้าเพื่อนๆหลาย ๆ คนได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ ได้เข้ามาฟังได้เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ก็จะเข้าใจว่าทำไมผมถึงอยากพาเพื่อนๆมาเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ และในช่วงของการขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ โค้งนี้ก็จะอันตรายหน่อยนะครับ ที่ต้องเลี้ยวขวานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเลี้ยวซ้ายนะครับ มาเพื่อมาชมวิวที่จุดชมวิวก่อนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้นะครับ สายถ่ายภาพก็ห้ามพลาดนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ชมตามหน้ากล้องเลยนะครับ ฟ้าเห็นไหมครับ เป็นจุดชมวิวที่สวยมากนะครับ แล้วเราจะเห็นวิวกว้างไกลมากนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าจุดชมวิวก็จะคนเยอะนิดนึงนะครับ เราก็หลีกเลี่ยงนะครับ แต่ว่า ขับรถไปเมื่อกี้ก็น่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นวิวแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มันเป็นทางโค้งนะครับหักศอกขวา เพื่อนๆที่ไม่ค่อยชำนาญก็ไม่ต้องแวะนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวกลัวอันตรายนะครับ เดี๋ยวค่อยแวะขาลงก็ได้นะครับ เพื่อนๆที่ต้องเดินทางนะครับ ในเส้นทาง ท่องเที่ยวช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆก่อนออกเดินทางนะครับ มีเวลาสักหนึ่งวันนะครับ หรือว่ามีเวลาสักครึ่งวันนะครับ เช็ครถให้เรียบร้อยนะครับ เช็ค ยางรถนะครับ เช็คระบบเบรก ระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็คือเช็คหม้อน้ำนะครับ เช็ค พวก น้ำมัน power น้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยครับ ที่เราสามารถตรวจเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ก็อยากให้นำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ แล้วก็เช็คเรื่องพวกนี้ก่อนนะครับ เพื่อว่าเวลาที่เพื่อนๆออกเดินทางนะครับ จะได้มีความสุขกับการเดินทางนะครับ วันนี้ ที่ผมเดินทางถ่ายทำวันนี้นะครับ ผมเห็นรถเสียค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หลายคนก็มาเป็นแบบครอบครัวนะครับ รถบางคันก็สี่ห้าคนนะครับ รถจอดเสียอยู่ข้างทางนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าจอดเสียอยู่ในเส้นทางที่ ไม่ได้เปลี่ยวนะครับ แล้วก็ไม่ได้อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก่อนเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ก่อนที่จะออกทริปก็เช็ครถดีๆนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่จุดบริการนักท่องเที่ยวจุดแรกแล้วนะครับ เนี่ยครับป้ายอุทยาน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เพื่อนๆจะเห็นป้ายสวยงามเลยครับ แล้วก็ ต้นไม้ใบหญ้าก็ต้อนรับแบบสวยงามเลยครับ บรรยากาศดีมากนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ ผมอยากให้เพื่อนๆใส่ใจก็คือเรื่องของการทำประกันรถยนต์นะครับ อันนี้คือเราไม่ได้พูดถึงสปอนเซอร์นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าการทำประกันรถยนต์เนี่ยจะทำให้เวลาที่เราเที่ยวเราอุ่นใจขึ้นนะครับ เที่ยวแบบอุ่นใจนะครับ รถพร้อม คนพร้อม ประกันพร้อมนะครับ ทุกอย่างก็จะทำให้เราสนุกนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่บางคนอาจจะไม่พร้อมเรื่องของทุนทรัพย์นะครับ ก็ อย่างน้อยก็เล็งเห็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ถ้ารถไม่พร้อมก็อย่าฝืนเลยนะครับ เพราะว่าถ้ารถไม่พร้อมสภาพยางไม่พร้อมอะไรหลาย ๆ อย่างไม่พร้อมเนี่ยการเดินทางเนี่ย จะทำให้แทนที่เราจะสนุกกับการเดินทางแล้วก็มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับ อาจจะทำให้เราหมดสนุก ถ้าเกิดรถเสียยางแตกหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อนๆ อันนี้จากใจผมเลยนะครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดกางเต็นท์นะครับ นี่ครับ คนที่นำทางเราลงมานะครับ <laughs> น้องเติ้ลครับ เดี๋ยววันนี้น้องเติ้ลจะโชว์ทักษะการกางเต็นท์นะครับ กางยังไงนอนไม่ได้นะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับก็เย็นแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนชุดใส่เสื้อกันหนาวแล้วครับ อันนี้ก็ นี่ครับเป็นชุดอัปเกรดของพี่หมีนะครับ เวลาเราเดินทางที่ไหนเราก็จะได้นอนสบายนะครับ นี่ของน้องเติ้ลนะครับ นี่ก็คณะ เพื่อนๆในกลุ่มผมนะครับ ก็เดินทางแล้วก็นี่ครับมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ก็ วันนี้พี่เขาไม่ได้เอารถยนต์มาขับมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็มีเต็นท์เงี้ยครับ ก็นอนกัน ทุกๆ ครั้งทุกๆการเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยเราเป็นเพื่อนเราเป็นมิตรภาพ เราเป็นทุกอย่างของกันและกันได้นะครับ ยกเว้นแฟนนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็นี่ครับคือข้อดีของการเดินทางของนักเดินทางนะครับ ขอแค่เรารักการเดินทางนะครับ ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยไม่ว่าจะรวยหรือจนทุกคนก็นอนที่นี่ได้นะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ที่ดีนะครับเพื่อน
นี่
เช้าวันนี้นะครับ เราตื่นมากับอุณหภูมิ เมื่อเช้าเขาประกาศว่าเท่าไหร่พี่
สิบสาม
สิบสองใช่ไหม ทำไมทำไมเมื่อเช้าผมดูในโทรศัพท์ผมมันแปดองศา
โอ้
อ๋อ นี่ครับ โอ้ยเราเราต้องปิดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะครับ <laughs> นี่เป็นกาแฟดริปฝีมือพี่โตนะครับ ทุกทริปนะครับ เราพกบาริสต้าส่วนตัวไป
ถ้ามากันสิบคนเนี่ยดริฟกันกล้ามขึ้น
<laughs> กาแฟหอมๆนะครับเพื่อนๆกับเช้านี้ โอ้โห เมื่อคืนนอนหลับสบายมากครับ <laughs> เพราะหนาวมากโอ้โหหน้าเนินเย็นหมดเลยครับ
ก็สำหรับทริปของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ทุกๆ ครั้งของการเดินทางที่เราเดินทางท่องเที่ยวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ ผมอยากฝากกับเพื่อนๆทุกคนก็คือมารยาทของการท่องเที่ยวนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกๆคนเนี่ย ในการท่องเที่ยว แล้วเรากางเต็นท์ในจุดที่เป็นธรรมชาติครับ ผมว่าทุกคนต้องการความเป็นส่วนตัว ทุกคนต้องการความเงียบสงบ เพราะฉะนั้นเราใช้เสียงได้นะครับ เราคุยกันได้ เราเปิดเพลงเบาๆได้ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องมี limit ของตัวเราเอง แล้วก็มีระยะเวลาของตัวเราเองนะครับ เพื่อเราสร้างความสุขให้ตัวเรา แล้วเราก็ต้องสร้างความสุขให้คนอื่นด้วย เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับสำหรับทริปนี้ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะได้ความรู้เรื่องการเดินทาง เรื่องเส้นทาง แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ